สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงการงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะคะ มีโชคลาภด้วยนะคะ ของชาวราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ ดูกันล่วงหน้า นะคะ ชาวราศีตุลคือคนที่เกิดระหว่างที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนานะคะ กดดูที่ใต้คลิปมีรายละเอียดเรื่องราศีเรื่องลัคนาบอกด้วยนะคะ เข้าไปดูได้ แม่หมอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาดูที่การงานกันก่อนราศีตุลนะคะ พฤษภาคมนี้นะ การงานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ถือว่าดีนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยดีมากนะคะ เป็นที่น่าพออกพอใจสำหรับชาวราศีตุลแต่มันเป็นช่วงเดือนที่คุณทำงานค่อนข้างหนักนะคะทำงานค่อนข้างหนักแล้วก็อาจจะต้องเน้นในเรื่องของความละเอียดและรอบคอบในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะคะท่านไหนที่รอว่าจะได้เซ็นสัญญานี่ไหมนะคะ เอกสารนี้นะจะสัญญานี่จะผ่านจะได้เซ็นนู่นนี่นั่นหรือเปล่าแน่นอนนะคะ แน่นอนช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยความสำเร็จนะคะ สิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณต้องการนะครึ่งเดือนหลังนะมาแน่นอนนะคะ ความสำเร็จชัยชนะสิ่งที่คาดหวังเอาไว้การเริ่มต้นใหม่ๆก็ดีนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่ามันเป็นเดือนที่ก็ทำงานหนักพอสมควรนะคะทำงานหนักแต่ว่าหนักแล้วมันสำเร็จก็โอเคนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนดีด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเดือนของความสำเร็จทำอะไรก็โอเค แต่ว่าช่วงครึ่งเดือนแรกบางท่านบอกแล้วครึ่งเดือนแรกเป็นยังไงครึ่งเดือนแรกเนี่ยบางทีทำงานหนักแต่ว่าผลลัพธ์ของงานมันจะยังดูนิ่งๆ มันเหมือนกับว่ามันยังขาดแบบจิ๊กซอว์ขาดไปตัวนึงอะไรสักอย่างนึงก็คือต้องใช้เวลานะคะ ก็ครึ่งเดือนหลังเนี่ยรับรองครึ่งเดือนแรกขอแค่อดทนทำต่อไปก่อน แล้วก็ใส่ความมุ่งมั่นให้เยอะกว่าเดิมด้วย มันมีแนวโน้มว่าบางทีพอ <laughs> อาจจะหลังสงกรานต์มาเนาะพอช่วงต้นเดือนพฤษภาจะมีเอื่อยๆบ้างเล็กน้อย แต่ว่าโชคดีว่าตัวคุณเองนะคะ ไม่ว่าทำงานอะไรทำงานอยู่ที่ไหนนะคะคนรอบข้างผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคอยให้การสนับสนุนมันก็เลยไม่มีปัญหาอะไรทำอะไรก็มีคนมีแบ็คดีอะค่ะมีแบ็คดีนะชาวราศีตุลก็เลยโอเคนะคะอย่าลืมนะคะเน้นในเรื่องของความละเอียดรอบคอบนะคะ มาดู คือต้องบอกว่างานดีมากนะสำเร็จดีมากมาดูการเงินบ้างนะคะ เงินจะโดดเด่นเท่าเรื่องงานไหม เงินนะคะคือสิ่งที่โดดเด่นอย่างหนึ่งในเรื่องเงินก็เช่นเดียวกันกับเรื่องงานคือคนที่พร้อมจะให้ความช่วยเหลือ ชาวราศีตุลนะคะ มีแต่คนรัก มีแต่คนเอ็นดูคุณ คนในครอบครัวเพื่อนเก่า หรือแม้กระทั่งคนที่เราเคยทำงานด้วยเคยรู้จักอ่ะ พร้อมที่จะให้การสนับสนุนคุณไม่ว่าเรื่องการงานหรือการเงินนะคะ ถ้าเดือดร้อนเนี่ยเรียกได้ว่าไม่โดดเดี่ยว ทีนี้การเงินมันจะเดือดร้อนไหมนะคะ ไพ่เงินไม่มาเลยนะคะ ไพ่เงินไม่มานั่นหมายความว่าไอ้พวกเงินฟุกเงินที่จะแบบได้มาเป็นก้อนๆเนี่ยมันไม่เด่น เพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวัง เงินจะมาจากไหน มาจากการทำงานอย่างหนักเท่านั้นนะคะ ชาวราศีตุล นะคะ แต่มาไหม มาแน่นอนค่ะนะ คุณไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเลยนะคะ ขอใช้คำว่าไม่เดือดร้อน นอกจากคนที่จะมีหนี้สินอยู่แล้วนะ แต่ว่าคนที่มีหนี้สินอยู่แล้วก็ไม่เดือดร้อนเช่นเดียวกันนะ แม่หมอมองว่าขอให้คุณทุ่มเททำงานอย่างหนักนะ เงินมันก็จะมาเองนะคะ มันมาอย่างสมเหตุสมผลนะ มาทีนี้มันอาจจะมีในเรื่องของรายจ่ายที่อาจจะมากหน่อยในเรื่องของการเดินทางนะคะรายจ่ายเรื่องการเดินทาง รายจ่ายเกี่ยวกับรถรายานพาหนะของคุณนะ อันนี้อาจจะต้องมีซ่อมบำรุงโน่นนี่นั่นก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น แต่ว่าด้วยตัวคุณเองนะ ต่อให้ต้องจ่ายตรงนั้นก็ไม่เดือดร้อนนะคะ ยังเอาตัวรอดได้ดีมากนะ อาจจะแล้วก็จะมีเรื่องของการแบบเงินที่ใช้จ่ายในการแบบบางทีออกงานเนาะ <laughs> ออกงานพบปะเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องการเดินทางอะไรเงี้ยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มไม่เป็นไรนะ เราขยันขันแข็งหามันก็ไม่เดือดร้อนหรอกเนาะ ในขณะเดียวกันอาจจะมีการตัดสินใจที่ต้องมีการตัดสินใจว่าจะใช้จ่ายเงินอย่างไรบ้างนะคะ หรืออย่างรถอะไรอย่างเงี้ย บางท่านบอกว่ามีเกณฑ์ อาจจะมีเกณฑ์ว่าเราจะซื้อรถช่วงพฤษภาคมนะ อาจจะถามว่าซื้อจริงจังได้ช่วงไหน ซื้อจริงจังที่มีเกณฑ์จริงๆก็คือช่วงกลางเดือนนะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องจ่ายเป็นเงินก้อนออกไปเนาะ แต่ว่าช่วงต้นเดือนนี้เครียดพอสมควร ต้นเดือนคุณก็จะคิดแล้ว เอ๊ะ ฉันจะซื้อจริงๆเหรอเนี่ยหรือเนี่ย อันนี้บางท่านนะคะอ่ะ เอาเป็นว่าก็ไม่เดือดร้อนนะ ทีนี้ในเรื่องของการเสี่ยงโชคโชคลาภล่ะ คือถ้าโชคลาภโดยหลักๆเลยนะ โชคลาภมาจากการทำงานหนักเนาะ ทำงานหนักก็จะมีโชคมีลาภขึ้นมานะคะ แต่ว่ามันก็พอดีตัวนะ พอดีกับผลงานของเรา การเสี่ยงโชคนี่ไม่เด่นเลย แต่นี่ด้วยความที่จากหน้าไพ่ก็ต้องแนะนำกันตามสมควรว่าถ้าเราอยากที่จะเสี่ยงโชคบ้างอะไรเงี้ย ทะเบียนรถนั่นแหละมาแรงนะคะ ทะเบียนรถของคุณนะ ทะเบียนรถของ อาจจะไม่ใช่ของคุณ แต่เป็นรถคันที่คุณต้องใช้เดินทางไปทำงานบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เอาเป็นว่าตามนี้เนาะ <laughs> ทะเบียนรถนะคะ จะช่วยเสริมดวงได้ มาดูความรักกัน คนโสดก่อนก็แล้วกันนะคะ คนโสด ต้นเดือนจะช่วงสัปดาห์แรกจะเหงาเหงาหงอยหงอยหน่อยเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะเพิ่งจะเดินออกจากความสัมพันธ์เก่ามานะคะแต่ว่าพอเข้าสัปดาห์ที่2ไป นะคะมี The Lover ขึ้นมาโอกาสที่จะมีคนมาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหว นะคะหวั่นไหวร้อนรุ่มแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าฉันจะทำยังไงดีฉันคนที่เข้ามาคุยคนนี้ฉันก็ชอบนะคะถามว่าแล้วพัฒนาไหมยังนะคะภายในเดือนพฤษภาคมอาจจะมีการเริ่มต้นพูดคุยแต่คุณเองนะคะคุณเองคุณยังมีปฏิกิริยาในการป้องกันตัวเองคุณรู้สึกเหมือนกับว่าเรายังเหนื่อยกับความรักอยู่เลย เพิ่งจะเลิกกับคนเก่ามาไม่นานแล้วยังรู้สึกว่าบางทีเราอาจจะต้องการเวลาในการที่จะให้เราเข้มแข็งมากกว่านี้เยียวยาหัวใจมากกว่านี้หน่อยอยากให้ตัวเองรู้สึกแบบสดชื่นมากขึ้นประมาณนี้แล้วก็ค่อยว่ากันเรื่องความรักใหม่นะคะแต่แน่นอนคุณหวั่นไหวมาตั้งแต่แบบช่วงครึ่งเดือนแรกแล้วนะคะทีนี้พอช่วงปลายเดือนเราก็จะเริ่มรู้สึกสบายใจขึ้นละนะคุณอาจจะตอบรับก็ได้แต่ว่าแม่หมอยังมองว่าคุณยังโสดอยู่นะแต่ว่าเป็นคนโสดโดยที่แบบว่าพอสิ้นเดือนปุ๊บเนี่ยคุณรู้สึกว่าอดีตคุณจะทิ้งละคุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่คุณจะรู้สึกว่ามันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าสดชื่นมีชีวิตชีวาแล้วก็มีความสุขมากขึ้นในขณะเดียวกันนะคะบางท่านถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ตกลงปรงใจว่าฉันจะมีแฟนใหม่แต่ว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับชีวิตของคุณ นะคะชีวิตมีความสุขแล้วก็ลงตัวมากนะแล้วอาจจะมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยหลายคนด้วย <laughs> มีหลายคนมีมาให้เลือกหลายคนเสน่ห์ไงเสน่ห์พอเรารู้สึกว่าเราสบายใจขึ้นนะคะบางทีมันก็จะมีออร่านะมีออร่าคนนู้นก็จะชอบมันก็จะมีคนอยากที่จะเข้ามาพูดกับคุยมาคุยกับเราเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะคะดูแลหัวใจตัวเองก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยว่ากันไปทีละ step step นะคะทีละขั้นทีละตอนนะคะแน่นอนว่าอดีตเนี่ยเดี๋ยวคุณปัดทิ้งไปได้หมดแน่นอนนะคะคนโสดราศีตุล มาดู คนที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุยนะคะ ขอเปิดไพ่ชาวราศีตุลที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วนะคะ คนที่มีความสัมพันธ์ดีอยู่แล้ว ก็มีเรื่องต้องแนะนำกันนะคะ คือถามว่าความสัมพันธ์ยังดีอยู่ไหมยังดีอยู่แน่นอนนะคะแต่ว่าทีเนี้ยช่วงต้นเดือนนะช่วงต้นเดือนมันอาจจะมีปัญหามีอาการแบบงอนน้อยใจใครบางคนเอาแต่ใจตัวเองทำตัวไม่มีเหตุผล คือมันมีนะในความรักความสัมพันธ์คือมันไม่ได้ตั้งใจนะบางที <laughs> บางทีไม่ได้ตั้งใจอารมณ์งอนแล้วคิดว่าบางคนคิดว่าเรางอนเล็กๆเรางอนเล็กๆเองนะแต่ว่าพอพูดพอคุยกันอ้าวใส่อารมณ์ใส่อารมณ์อ้าวคำพูดเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นอ้าวบานปลายนะคะแต่ถามว่าถึงขั้นมีปัญหาหนักไหมไม่มีหรอกนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนคุณยังมั่นคงนะแต่ทีเนี้ยถ้าคุณคุมไม่อยู่นะคะถ้าคุณคุมไม่อยู่มันก็จะมีระยะห่างขึ้นมาทันทีมันจะเป็นอารมณ์แบบ ไม่สบายใจไม่มีความสุขซึ่งมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราดูคลิปล่วงหน้านะคะช่วงต้นเดือนเลยนะคะสัปดาห์แรกเลยห้ามทะเลาะชาวราศีตุลถ้าคุณรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมแฟนเราทำแบบนี้เนี่ยคุณฉุนเฉียวแล้วเริ่มแล้วเริ่มจะใส่อารมณ์นะเริ่มจะงอนเริ่มจะไม่พูดเริ่มจะทำเป็นแบบทำเฉยๆเขาจะต้องรู้ว่าฉันงอนเขาต้องรู้ว่าฉันไม่พอใจอย่าทำนะคะอย่าทำไม่ว่าแฟนคุณจะทำอะไรคุณต้องเฉยคุณต้องยอมรับนะคะแล้วก็ต้องพยายามที่จะแบบว่าไม่มีปากมีเสียงนะอดทนไว้ก่อนคือบางทีมันอาจ จะขัดใจเราเพราะบางทีเราไม่พอใจอ่ะเราก็อยากพูดทำไมเขาทำแบบนี้เขาไม่มีเหตุผลเลยอะไรอย่างเงี้ยทนไปก่อนนะคะเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์แล้วมันคือจริงเนี่ยต่อให้คุณทะเลาะคุณก็ยังไม่เลิกกันหรอกมันก็ประคับประคองแต่มันเสียอารมณ์นะคะใช่ไหมคือในความสัมพันธ์มันควรจะคือแค่เราแค่อดทนแค่ช่วงระยะเวลาเดียวเองนะคะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีเดี๋ยวแฟนเราเขาก็ดีเหมือนเดิมนะคะบางทีมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบนะคะ ฝากไว้นะคะเราต้องตั้งสตินะคะ และเดี๋ยวทุกอย่างดีเองค่ะความสัมพันธ์ยังมั่นคงขาเตียงแข็งแรงนะคะ ต่อไปชาวราศีตุลที่มีปัญหากันมาก่อนหน้าไม่ว่าปัญหาจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่เราจะมาเน้นดูในมุมมองที่ว่าจะได้กลับมาคืนดีกันไหมจะดีขึ้นหรือเปล่ามีอะไรที่เราจะทำได้นะคะ โอ้แม่หมอมองว่ามีโอกาสที่คุณจะได้พูดได้คุยได้ปรับความเข้าใจกันอยู่นะตั้งแต่ต้นเดือนเลย ชาวราศีพฤษภนะคะขออภัยชาวราศีตุลนะเดือนพฤษภาคมตามองพฤษภาแล้วก็พูดพฤษภ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะมีโอกาสจะได้พูดคุยได้ปรับความเข้าใจแต่ทีเนี้ยมันมีภาวะอืดๆเอื่อยๆอยู่ขอให้ชาวราศีตุลพิจารณาคุณอาจจะรอดูนะรอดูสัก ถึงวันที่แบบว่าวันที่2วันที่3เฮ้ยแฟนเรายังเงียบแฟนเรายังเงียบแฟนเรายังนิ่งนะคะคุณก็ไม่ต้องอยู่เฉยต่อให้ว่า ในความสัมพันธ์เราไม่ได้เป็นฝ่ายผิด ไม่ต้องห่วงนะคะอย่าไปมีทิฐิเราก็คือลุยคุยทักหาเลยพยายามทำทุกอย่างเพื่อได้พูดได้คุยเพราะว่านะคะมันมีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจแล้วกลับมารักกันเหมือนเดิมในช่วงที่แบบว่า2 สัปดาห์แรกนั่นแหละครึ่งเดือนแรกนะคะส่วนถ้าสมมติว่าเราไม่คุยไม่ปรับความเข้าใจกันพอครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันก็จะยังดูนิ่งๆนะคะแต่ว่าคุณกับแฟนคุณยังรักยังคิดถึงกันอยู่นะคะไม่ได้ลืมกันนะต่อให้คุณมีปัญหาหนักหนาสาหัสยังไงก็ตามแต่เขายังไม่ได้หมดรักคุณแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้นานไปนะเราปล่อยนานไปเรามัวแต่ทำเฉยรอนะรอให้เขาเนี่ยเขาก็จะเฉยอ่ะนะคะแล้วเดี๋ยวความรักมันจะน้อยลงเรื่อยๆแม่หมอว่าอย่าเสี่ยงดีกว่าพยายามที่จะให้ได้คุยกันได้ปรับความเข้าใจกันในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างพอครึ่งเดือนหลังพอครึ่งเดือนแรกเราทำได้ดีครึ่งเดือนหลังจากที่มันอืดๆเอื่อยๆตัวใครตัวมันมันก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะในขณะเดียวกันอยากให้เน้นที่นะคะการดูแลเอาใจใส่การให้ความช่วยเหลือการให้อภัยกันนะคะแล้วก็ลดความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพิ่มความหวานเพิ่มความโรแมนติกเพิ่มความอ่อนโยนพยายามเข้าอกเข้าใจแทนที่จะกดดันซึ่งกันและกันนะคะขอให้มองไปในแง่มุมนี้ ลดความแข็งแกร่งหรือความเอาจริงเอาจังลงแล้วก็พยายามที่จะนุ่มนวลมากขึ้นพยายามเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะให้อภัยให้อภัยได้ก็ต้องให้อภัยแล้วก็พยายามดูแลกันและกันให้ดีแม่หมอมองว่าเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลนะขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างโอเคนะคะกลับมาดีไวๆ โอกาสหน้าค่ะมิถุนายนนะคะค่อยมาเช็คดวงกันใหม่นะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ